สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงนะครับสวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง 32 และ Facebook Live นะครับรวมถึงคุณผู้ชมที่ติดตามผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐที่สมาร์ทโฟนของคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ครับติดตามข่าวสารยามเที่ยงกับเราสองคนเช่นเคยนะครับอยู่กับผมทัศนัยโค้ดทองและคุณสุภัสรามหาคามินครับ
วันนี้ชัดข่าวเที่ยงยังคงมีหลากหลายประเด็นให้อัปเดตติดตามความคืบหน้ากันนะคะโดยเฉพาะการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี
ครับ
วันนี้ลงพื้นที่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะไปประชุมเกี่ยวกับงานโครงการหลวงรวมทั้งแก้ปัญหาสถานการณ์ไฟป่าแล้วก็มีการจัดโซนนิ่งด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดตามเรื่องของสภาพภัยแล้งคุณผู้ชมครับยังคงรุนแรงหลายพื้นที่เมื่อวานนี้เกิดพีคเรื่องของการใช้ไฟ
ค่ะใช่ค่ะใช่
รอบที่ 4 ในรอบปีนี้คุณผู้ชมครับก็ถือว่าอากาศร้อนทีเดียวแล้วก็มีการใช้ไฟเยอะวันนี้ครับข้อความหน้าจอของเราคุณผู้ชมครับเราเชิญชวนให้ส่งข้อความทางไลน์เรื่องของประเด็นว่าคุณผู้ชมมีวิธีการคลายร้อนอย่างไรบางคนเนี่ยใช้พัดลมถึง7ตัว
ค่ะ
ในการคลายร้อนนะฮะในบ้านหนึ่งหลังนะครับคุณผู้ชมมีวิธีการคลายความร้อนอย่างไรส่งข้อความเข้ามาแลกเปลี่ยนกันกับหน้าจอของเราส่งไลน์เข้ามาแบบฟรีๆนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่เป็นเพื่อนครับสแกน
ค่ะ
QR Code ที่หน้าจอรวมทั้งเข้าไปที่บัญชีอย่างเป็นทางการ search คำว่าไทยรัฐเป็นภาษาอังกฤษทุกข้อความของคุณจะปรากฏบนหน้าจอของเรานะครับ
ค่ะแชร์ข้อมูลกันเข้ามาหน่อยนะคะเผื่อให้คุณผู้ชมท่านอื่นๆนะคะได้นำวิธีการคลายร้อนของคุณผู้ชมไปใช้บ้างเพราะว่าค่าไฟอย่างที่บอกพีค4รอบแล้วนะคะช่วยกันประหยัดไฟด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
นอกจากนี้นะคะวันที่30เมษายนนี้ก็คือเสาร์นี้แล้วนะคะคลายร้อนกันได้ค่ะด้วยการไปร่วมกิจกรรมไทยรัฐสัญจรครั้งแรกของปีนี้นะคะที่ศูนย์การค้า Imperial World สำโรงตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะงานนี้มีกิจกรรมต่างๆมากมายให้ร่วมสนุกนะคะโดยเฉพาะการร่วมสนุกกับพิธีกรอารมณ์ดีคนนี้เลยสาวสวยนะคะเป็กกี้ศรีธัญญาค่ะที่จะมามอบโชคให้กับคุณผู้ชมด้วยการกติกานี่ก็คือร้องเพลงให้ถูกครบ10เพลงรับไปเลยเงินรางวัล1ล้านสตางค์1ล้านสตางค์คิดออกมาแล้วก็อยู่ที่
ครับ 10,000 บาท
10,000 บาทใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีพาเหรดสุดมันร่วมด้วยพิธีกรสุดแซ่บนะคะคุณเชอรี่ณัฐยานีรัตนไพฑูรย์และคุณใบตองรัชตะวันโภชนุกูลจากรายการพาเหรดบันเทิงนอกจากนี้ค่ะใครที่เดินห้างเย็นๆแล้วก็ชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งกันต่อเลยนะคะจากนักร้องเสียงดีหน้าตาดีด้วยคุณปาวลีพรพิมลและดาวรุ่งน้องใหม่จากรายการเพชรดาราย้ำนะคะ
ครับ
4 โมงเย็นเป็นต้นไปศูนย์การค้า Imperial World สำโรงแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเท่านั้นจะมีทุกๆเสาร์สิ้นเดือนตลอดปี 2559 ครั้งหน้าเดือนพฤษภาคมจัดขึ้นที่ไหนติดตามทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง 32 ค่ะ
ย้ำนะครับว่าถ้าเกิดว่าลองได้ครบ10เพลงเป็นเพลงลูกทุ่งได้ไป1ล้านสตางค์หรือประมาณ 10,000 บาท
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะช่วงแรกของชัดข่าวที่มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนเลยนะคะเป็นอุบัติเหตุรถตู้เสียหลักชนต้นไม้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีรถตู้คันนี้เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ
ครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตถึง 5 คนบาดเจ็บอีก 7 คนค่ะ
ครับเบื้องต้นคาดว่าคนขับหลับในครับจนทำให้รถยนต์นั้นเสียหลักนะครับซึ่งเบื้องต้นนั้นตำรวจก็มีการนำคนขับรถไปตรวจวัดแอลกอฮอล์แล้วก็นำไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งครับ มาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับเกิดเหตุรถตู้เสียหลักไปชนกับต้นไม้ที่ร่องน้ำกลางถนนบริเวณบ้านห้วยใหม่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับมีผู้เสียชีวิตถึง5คนคือนางวรรณีจงรักอายุ37ปีนางสมใจบุตรน้อยอายุ58ปีครับและเด็กชายไทม์สูทอกอายุ7ขวบทั้งหมดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนนายสิทธิศักดิ์สูทอกและก็เด็กหญิงประภาดาจงรักอายุ4ปีเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ นอกจากนี้ผู้บาดเจ็บอีก7คนเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลไชยาแล้วที่เกิดเหตุพบรถตู้รับจ้างอยู่ในสภาพที่พลิกคว่ำพังเสียหายทั้งคันครับ พันตำรวจเอกบัญชาเดชมณีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรไชยาก็บอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าทั้งหมดนั้นเป็นญาติกันกำลังเดินทางกลับจากบ้านที่จังหวัดกระบี่หลังจากกลับบ้านนะครับหลังจากที่กลับจากไปงานแสดงความยินดีกับญาติที่รับพระราชทานปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีตั้งแต่ของเย็นวันนี้นะครับ นายวรเชษฐ์ชลธีคนขับเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าระหว่างที่ถึงที่เกิดเหตุเนี่ยรู้สึกวูบครับแล้วก็หลับในทำให้รถนั้นเสียหลักชนกับต้นไม้กลางถนนจนมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บดังกล่าว ขณะที่ตำรวจเองก็จะนำตัวนายวรเชษฐ์ไปตรวจวัดแอลกอฮอล์และก็สารเสพติดก่อนจะไปสอบปากคำโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
มาต่อกันที่สถานการณ์ภัยแล้งนะคะตอนนี้ยังคงขยายวงกว้างนะคะและส่งผลกระทบในหลายพื้นที่โดยเฉพาะส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เผชิญภัยแล้งหนักที่สุดในรอบ 50 ปีนะคะตอนนี้ไม่มีน้ำใช้มาหลายเดือนแล้วส่วนจังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้บึงบรเพชรแห้งขอดแตงโม 30 ไร่เหี่ยวเฉาแห้งตายเพราะว่าขาดน้ำค่ะ เกษตรกรผู้ปลูกแตงโมน้ำหยดในพื้นที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ต้องปล่อยให้ผลผลิตที่ปลูกไว้กว่า 30 ไร่แห้งตายเพราะว่าน้ำจากบึงบรเพชรแห้งขอดนะคะ นายจำนงคุ้มนุ่นเกษตรกรบอกว่าแม้ว่าแตงโมระบบน้ำหยดจะใช้น้ำน้อยแต่ว่าในพื้นที่ประสบกับปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรงไม่มีน้ำมาใช้กับผลผลิตประกอบกับช่วงนี้สภาพอากาศร้อนจัดด้วยค่ะทำให้แตงโมที่ปลูกไว้ได้รับความเสียหาย ส่วนที่จังหวัดกระบี่นะคะชาวบ้านในหมู่ที่ 8 ตำบลเกาะลันตาใหญ่ต้องซื้อน้ำจากเอกชนที่วิ่งขายให้บริการเที่ยวละ 200 บาทได้น้ำมาประมาณ 2,000 ลิตรค่ะซึ่งใช้ได้เพียง 2-3 วันก็หมดนะคะหลังจากที่น้ำประปาหมู่บ้านที่ใช้ระบบน้ำใต้ดินสูบน้ำขึ้นมาได้น้อยค่ะทำให้ต้องแบ่งจ่ายเป็นเวลาแต่เมื่อถึงเวลาตามที่กำหนดน้ำกลับไม่ไหลค่ะเพราะว่าน้ำที่สูบขึ้นมาได้น้อยมากจึงไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนที่มีหลายร้อยครัวเรือน ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 5 เร่งระดมสูบน้ำระยะไกลจากห้วยจระเข้มากมาเติมสระหัววัวในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ระยะทางเกือบ 2 กิโลเมตรค่ะ ช่วยชาวบ้าน 4 หมู่บ้านกว่า 800 ครัวเรือนหลังจากที่ต้องเผชิญภัยแล้งหนักที่สุดในรอบ 15 ปีจนสระแห้งขอดไม่มีน้ำดิบผลิตน้ำประปานานร่วม 3 เดือนแล้วนะคะหลังจากเจ้าหน้าที่มาสูบน้ำเติมสระเพื่อให้มีน้ำผลิตประปาในช่วงหน้าแล้งสร้างความดีใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากค่ะ ที่จังหวัดตากอุณหภูมิตอนนี้สูงเป็นอันดับที่ 3 ของประเทศนะคะรองจากลำปางและสุโขทัยทำให้เขื่อนภูมิพลสูญเสียการระเหยของน้ำตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากว่า 6,300,000 ลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันค่ะเหลือน้ำที่ใช้การได้เพียง 436 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่าร้อยละ 4.51 เท่านั้นซึ่งยังคงต้องระบายเพื่อการอุปโภคบริโภครวมทั้งระบบนิเวศวันละ 5 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ปิดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะทหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำรถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่และถังบรรจุน้ำขนาด 2,000 ขออภัยนะคะถังบรรจุน้ำขนาด 2,000 ลิตร 6 ถังแจกจ่ายให้กับชาวบ้านใหม่สวรรค์ในตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางหลังจากประสบภัยแล้งไม่มีน้ำกินน้ำใช้มาหลายเดือนแล้วจงต้องไปขออาศัยน้ำจากหมู่บ้านอื่นๆเนื่องจากบ่อน้ำบาดาลและอ่างเก็บน้ำในหมู่บ้าน 5 แห่งไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียวนะคะชาวบ้านบอกว่าแล้งหนักที่สุดในรอบ 50 ปีค่ะ
คุณผู้ชมครับด้วยปัญหาภัยแล้งของปีนี้ที่รุนแรงหนักกว่าปีที่ผ่านๆมาครับทำให้แต่ละหน่วยงานนะครับต้องมีการบริหารจัดการน้ำอย่างได้ผลนะครับอย่างเช่นเรือนจำพิเศษมีนบุรีก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหานี้จึงมีการเตรียมแผนรับมือรองรับวิกฤตของการขาดน้ำติดตามจากรายงานครับ
เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ประจำเรือนจำพิเศษมีนบุรี เป่านกหวีดเป็นสัญญาณให้ผู้ควบคุมระบบการจ่ายน้ำปล่อยน้ำผ่านฝักบัวให้ผู้ต้องขังจำนวน 250 คนได้เริ่มกระบวนการอาบน้ำ ก่อนจะเป่านกหวีดอีกครั้งเป็นสัญญาณให้ปิดน้ำ และเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังได้ฟอกสบู่ก่อนจะชำระล้างร่างกาย โดยผู้ต้องขังแต่ละคนจะได้สิทธิ์อาบน้ำคนละ 8 นาทีต่อรอบก่อนจะหมุนเวียนให้ผู้ต้องขังรายอื่นเข้ามาอาบน้ำแทน ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในวิธีการประหยัดน้ำที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีคิดค้นขึ้นหลังพบว่าการอาบน้ำด้วยขันทำให้สูญเสียปริมาณน้ำมากเกินความจำเป็น
สิ่งแรกก็คือในการอาบน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ คนเราก็จะนึกถึงแต่ขันน้ำตักลาดตัว ซึ่งถ้าใช้ขันน้ำเนี่ยน้ำจะเททิ้ง ไปเป็นส่วนใหญ่ แต่ของเรานี่ใช้โดยการ ใช้ฝักบัวนะครับ ซึ่งก็จะทำจากท่อไอซ์ลอนเจาะรู ซึ่งตามงบประมาณที่มีอยู่นะครับ ก็ช่วยให้การใช้น้ำเนี่ยใช้ตามความจริงมากที่สุด
และอีกหนึ่งวิธีที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีนำมาช่วยในการลดปริมาณการใช้น้ำประปา คือการขุดบ่อน้ำตื้นที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 เมตร ลึก 6 เมตรจำนวน 22 บ่อ เพื่อนำน้ำจำนวนนี้มาใช้ในการอุปโภค และสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายของเรือนจำได้ถึง45%
ซึ่งทุกแดนของเราเนี่ยมี 11 แดน ก็จะมีน้ำ บ่อน้ำอยู่ประมาณ 22 บ่อ บ่อน้ำตื้นนะครับ ทุกวันนี้ก็ใช้บ่อน้ำตื้นประมาณ 40% น้ำประปาจะเป็นประมาณ 60% ตอนนี้เนี่ยที่เราใช้น้ำจากบ่อน้ำตื้นเนี่ย มาช่วยเนี่ยจะลด ไปได้ประมาณ 45%
แต่หากเกิดสถานการณ์วิกฤตที่ปริมาณน้ำประปาสำหรับอุปโภคบริโภคไม่เพียงพอ บ่อน้ำตื้นเหล่านี้ก็จะกลายเป็นแผนสำรองเพื่อให้ผู้ต้องขังได้มีน้ำใช้ไปก่อนที่จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ เรียกได้ว่าแผนการจัดการบริหารจัดการน้ำที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีนำมาใช้ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวจะทำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเกิดความมั่นใจได้ว่าไม่ว่าประเทศไทยต้องเจอกับภาวะวิกฤตภัยแล้งยาวนานแค่ไหน ผู้ต้องขังจำนวนกว่า 5,000 คนในเรือนจำพิเศษมีนบุรีแห่งนี้จะมีน้ำใช้อย่างเพียงพอต่อความต้องการตามหลักมนุษยธรรมที่เรือนจำใช้เป็นแนวทางในการดูแลผู้ต้องขัง ภาพิมล คังโรจน์ศักดาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตอนนี้เร่งแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนออกกลางคันนะคะเพื่อที่จะลดเด็กตกหล่นในระบบการศึกษาพร้อมตั้งเป้าเดินหน้าโครงการโรงเรียนประชารัฐค่ะ นายพยมชินวงศ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.เปิดเผยหลังการประชุมนะคะบอกว่าที่ประชุมได้หารือโครงการโรงเรียนประชารัฐซึ่งสพฐ.ตั้งเป้าอีก3ปีจะดำเนินโครงการโรงเรียนประชารัฐให้ครบทุกตำบลค่ะจำนวน 7,424 โรงแต่จะเพิ่มเฟสแรกในปีการศึกษา 2559 จำนวน 3,342 โรงตั้งเป้าหลักคือต้องการให้เกิดโรงเรียนคุณภาพครบทุกตำบลรวมทั้งจะมีการจัดตั้งกองทุนผู้ปกครองในทุกโรงเรียนด้วยค่ะ เบื้องต้นภาคเอกชนจะเข้ามามีส่วนร่วมในการระดมทุนเข้ากองทุนดังกล่าวนะคะรวมถึงจะหารือถึงการช่วยเหลือเด็กที่ไม่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งสพฐ.จะประกาศให้ปี 2559 เป็นปีแห่งการลดจำนวนเด็กตกหล่นในระบบการศึกษาซึ่งสำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐานได้สำรวจปัญหาเด็กออกกลางคันของโรงเรียนในสังกัดซึ่งก็พบว่ามีเด็กออกกลางคัน 8,814 คน ปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดปัญหาก็ได้แก่ความยากจนปัญหาครอบครัวเด็กบางคนแต่งงานทั้งที่ยังอยู่ในวัยเรียนปัญหาการปรับตัวบางรายต้องคดีและเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุค่ะ ทั้งนี้นะคะจะมีการกำหนดทิศทางการทำงานในระยะเร่งด่วนเน้นการทำงานแบบบูรณาการกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเมื่อมีคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดหรือว่ากสจ.เกิดขึ้นเชื่อว่าจะทำให้เกิดการประสานงานที่มีประสิทธิภาพค่ะ
มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์มี2ท่านส่งมาเหมือนกันเรื่องของวิธีการคลายร้อนบอกว่าอาบน้ำแล้วก็ทาแป้งเย็นทำให้ตัวนั้นเย็นมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ แต่ว่าต้องหมั่นทาหน่อยนะคะอาจจะต้องทาทุกชั่วโมงนะคะสำหรับการทาแป้งเย็นนะคะ
ครับ คุณผู้ชมก็สามารถส่งข้อความมาได้ทางไลน์ของเรานะครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามความคืบหน้าที่วันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะครับมีการออกหมายเรียกพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นครั้งที่3ในวันนี้จับตาดูว่าจะมาตามหมายเรียกหรือไม่ติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ